บทสวดพระคาถาชินบัญชรแบบเต็มและแบบย่อ สวดก่อนนอน พลังอานุภาพเหลือล้น สวดแล้วดี เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต บทสวดชินบัญชรเป็นบทสวดของสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี สวดได้เป็นประจำทุกวันจะดีมาก สวดแล้วรวย ช่วยคุ้มครองพ้นภัยอันตรายต่างๆ เสริมสิริมงคลให้กับชีวิต พระคาถาชินบัญชร พระคาถามหามงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ตกทอดมาจากลังกา โดยสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นผู้ค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้นจนเป็นเอกลักษณ์พิเศษ ผู้ที่ได้สวดภาวนาตามคาถานี้เป็นประจำ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ศัตรูไม่กล้ากล้ำกลาย มีเมตตามหานิยม และขจัดภัยตลอดจนคุณไสยต่างๆทั้งปวง ความหมายของชินบัญชร คำว่าชินบัญชรแปลว่ากรง ซี่กรงของพระชินเจ้า โดยคำว่าชิน แปลว่าคนชนะ หมายถึงพระชินเจ้าหรือพระพุทธเจ้า ส่วนคำว่าบัญชรแปลว่ากรง ลูกกรง ซี่กรง รวมกันเป็นชินบัญชรหมายถึงเกราะเหล็กดุจเพชรที่สามารถป้องกันสิ่งอันตรายและศัตรูต่างๆได้ทั้งหมด อานุภาพของพระคาถาชินบัญชร พระคาถาชินบัญชรศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้ใดสวดหรือภาวนาเป็นประจำ มีความเชื่อว่าไม่ว่าจะทำอะไร ก็มีอานุภาพเสริมในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสติอยู่กับตัวและมีสมาธิสูง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตราย ภูตผีและคุณไสยทั้งปวง มีเมตตามหาเสน่ห์ เสริมสิริมงคลกับตัวเอง วาจาศักดิ์สิทธิ์ พบเจอเรื่องอัศจรรย์ใจได้บ่อย ทำให้อาชีพดีขึ้น ค้าขายดีขึ้น รายได้ดีขึ้น สำเร็จดังใจหวัง ต่อไปนี้เป็นบทสวดพระคาถาชินบัญชร ก่อนจะเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วระลึกถึงสมเด็จพระพุฒาจารย์โต และตั้งคำอธิษฐานแล้วเริ่มสวด namo ทัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ namo ทัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ namo ทัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระคาถาชินบัญชรแบบย่อ ชินะปัญชระปริตังมังรักขตุสัพพทา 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 ชินิปัญชระปริตังมังรักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตังมังรักขตุสัพพทา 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 โดยพระคาถาชินบัญชรแบบย่อให้สวด9จบ ต่อไปเป็นพระคาถาชินบัญชรฉบับสมบูรณ์ หรือฉบับเต็ม ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนากาโมละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตัง สุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหัง สุขโต namo พุทธายะ ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสุภา ตันหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพ ปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเม อนุรุทโธ สาริปุตโต จะทักขิเน โกณทัญโย ปิฏฐิภาคัสมิง โมคลาโนจะวาเมเก ทักขิเนสวาเนไมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโป จะมหานาโม อุภาสุง วามะโสตเก เกสันเตปิทธิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหัง วัฒเนนิจจัง ปทิฏฐาสิ คุณากโร ปุณโน อังคุลีมาโลจะ อุปาลีนันท สีวรี เถรา ปัญจอิเมชาตา นราเต ติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอตาสีติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนรสา ชลันตาสีระเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชะคังปัจชโตอาสิ วาเมอังคุลีมาละกัง ขันธโมรปริตตัญจะ อาตานาติยะสุตตกัง อากาเส ชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตา ชินานาระวสังยุตตา สัตตปากะระลังกตา วาทิปิตาทิสัญ ชาตา พาหิรัตฉัตตุปัทวา เอเสสาวินยังยันตุ อนันตชินะเตชะสาภวโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระ มัจฉัมหิ วิหรันตัง มหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโต สุคุตโต สุรโข ชินานุภาเวนะ ชิตูปัททโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตา ริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตะ ระโย สัทธัมมานุภาปาลิโต จรามิชินะปัญชเรติ พระคาถาชินบัญชรของสมเด็จโตพรหมรังสี หรือหลวงปู่โต ถ้าใครได้ท่องได้จนขึ้นใจภาวนาทุกคืน มีคุณานุภาพมากมาย มีความศักดิ์สิทธิ์และทรงอานุภาพทุกบท ทำให้เกิดโชคลาภไม่ว่าจะถูกกระทำคุณไสยใช้ปลุกเสกพระเครื่องของลาง ของขลังจะเพิ่มอิทธิปาฏิหาริย์มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าท่องหรือสวดทั้งหมด 15 บทไม่ได้จบ ก็สามารถท่องจำบทใดบทหนึ่งได้ การสวดพระคาถาชินบัญชร โดยการหัดสวดควรจะเริ่มสวดในวันพฤหัสบดี ซึ่งถือเป็นวันครู และให้เตรียมดอกไม้3สี หรือดอกบัว9ดอก หรือดอกมะลิ1กำ จุดธูป3ดอก หรือ5ดอก จนถึง9ดอกก็ได้ เทียน2เล่ม จากนั้นให้จุด ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยการตั้งนะโม3จบต่อด้วยบท พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ จากนั้นตั้งจิตให้นึกถึงสมเด็จโต พระคาถาชินบัญชร เป็นคาถาหนึ่งที่มีความสำคัญมาก มีอายุยาวนานนับร้อยปี ตั้งแต่เริ่มต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นช่วงสมัยรัชกาลที่2จนมาถึงปัจจุบัน และด้วยพระอานุภาพและความศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้ชาวไทยนับถือศาสนาพุทธหันมาท่องพระคาถานี้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง อีกทั้งยังเป็นการป้องกันภัยให้กับตัวเองให้พ้นจากภยันอันตรายต่างๆทั้งปวง